สบายดี
สวัสดีครับ
มินตราสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
พ่อใหญ่สำริดรักต่างวัย
มื้อนี้เรามายืนคู่นี่เฮ็ดหยังอ่ะ
ก็ยืนคู่หยัง
<laughs>
<laughs> เอ้าเห็นจับอันเห็นจับสายอย่างเฮ็ดได้เฮ็ดเห็นไอ้เฮ็ดน้ำมันให้ผักเปียกอยู่เด้
บ่
<laughs>
เจ้าก็สิมาเฮ็ดให้ผักเปียกบ่
เออเบิ่งสาวมินตาเนาะ เอาในชุด ในชุดบ่ทันอาบน้ำนี่ล่ะแต่ละมื้อเนาะเพิ่นเนาะ
แม่น
ยังไม่อาบน้ำอาบท่าก็มามาเฮ็ดให้ผักเปียกซะก่อน
เจ้าสิมาซอยรดผักบ่
บัวมาใส่ฝังมาเป็นกำลังใจ
บ่แม่นมาซอยรดผักแล้วบ่ หึ
ไปเฮ็ดอย่างอื่น เฮ็ดอย่างอื่นอัน มันคักก็หดผัก
เจ้าเฮ็ดหยัง
เอ้ยอันนี้แม่งกินมันเด้หน่อยๆเนาะ
เราต้อง อั่น ซื้ออันนั้นมาฉีดแล้วล่ะ
อ่าสิซื้อซื้อซื้อเอา สารเคมีเนาะ
แม่น เราไปซื้อมื้อนี้
มันกินพุ่นนะ มันต้องมาไต่เบิ่งแล้วนี่นี่น้ำเพื่อนนี่นี่
อืม
ใบมันสิกินไหม มันเป็น มันซ่อนอยู่นี่สิ มันกินมันบ่กินซื่อๆมันไอ้ขี้ไว้ให้เบิ่งพร้อมแน่นี่แหม
อืม
นี่อีหยังเนาะมากินบักเขือนี่เนาะ
เราต้องซื้อมา ศัตรูพืชมาอีกแบบรูปใหม่
<laughs> บักหอยหายไป
มาหอยก็ยังอยู่เด้
แนวมากินใบได้บัดนี้
ผักบุ้งงามงาม มันสิบ่แก่แล้วบ่นี่
มันเกินกินแล้วนี่
อืม
มันก็กินได้คือเก่าหั่นล่ะแต่ว่ามันหั้ง
กินบ่ทันบ่
อ่า มันกินบ่ทัน
อืมมัน
ก็กินไปได้เรื่อย
มีผักกาดเนาะ
ๆผักสีเขียวกินผักสีเขียว
เบิ่งไปเบิ่งแปลงผักนั่นดูสะออนบ่
<laughs> งามดีครับพี่น้อง
อ่า แต่มันก็ยังถี่อยู่เนาะแต่บ่ทันได้ลกมันอีก
เว้ย ข้าเจ้าคันผักอันนี้ข้าเจ้าเอาไปบงนี่ คืบหนึ่งนี่ยังว่า ยังว่าทีอยู่ดิต้นละคืบ
อืม
อันนั้นลกออกซื่อๆแต่ว่าก็เอาละ ได้ หลายต้นก็ได้กินหลายอัน
อืม
หลายใบหลายนั่นเนาะ อันนี้บักพริก เอามาปลูกใส่กระถางไว้ ซื้อมาสิบบาทนี่เห็นบ่
แม่น
สิบบาทก็ได้
ได้ตั้งบักหลายต้น
บักพริกเครือ อันนี้บักแตง
แตง แตงสามถัง
บักแตง บักแตงล้าน ได้สามได้สามถังอันนึงอัน อันที่สี่แม่งกินไปเรียบร้อย
อืม
ไปซื้อบักแตงกวามา มาปลูกยังพันได้เกิด
ยังบ่ทัน โอ้มะเขือต้นนี้คืออันแอ่นไปทางพุ่นบ่นี่
ว่ามันหนักมันหนักมากมัน ป๊าดมึงหมากเกลือเด้อ
มันน่ะ มาก็ได้สามหน่วย
สามหน่วยก็เป็นดอกมาเรื่อยๆ
อืมเราก็เก็บไปกินไปเรื่อยๆเป็นหมากใหญ่เราก็เอาไปกิน
เออ เก็บไปกินไป ผักเขาอู้หมักถั่วมันหมักถั่วมันสิขึ้นข้างแล้ว
อืม
หมักทั่วใกล้จะกอดเสาละทั้งผุนโกโดเกเดครับหมักทั่วทั้งคนนะ
น้ำค่อยๆน้ำเศร้า
แม่นคนยามคนใส่ ยามคนใส่อัน นำกัน เบิ่งไปซองเบิ่งอันหมากอันผักอันนี้ของ มินตากันนะ ผักหอมป้อม
เบิ่งบัญชีลาออกไป
ผักหอมป้อม ผักหอมป้อมเนี่ยเกิดซ่าเนาะต้องรออีกจักหน่อย แถวนี้ก็ จักหน่อยก็สิเต็ม <laughs> อิหยังสิเต็มมาดิหญ้า <laughs> บ่เต็มง่ายดอกยามแล้ง
สิกลับไปหัวทางคุณเนาะ
บ่
อืม อันนี้ผัดกะเพรา
ใบกะเพรา ส่วนมากจะบ่ได้ซื้อเนาะ
อืมมันออกดีดี
ผัก ผักหอมบัว เดือผักหอมผักหอมเป เดือผักหอมเปตาย
เบิ่งต้นกล้วย
จะได้จัดใหม่อยู่ผักหอมเปนี่ ผักสะระแหน่มีแล้วผักสะระแหน่ผักแพ้ว ผักหอมบัวกำลังจะ อันได้ผลผักหอมบัว ผักไอ้บัวแบงนะครับหอมหอมแบงผักหอมแบงนี่มันจะได้โดน ผักกินไป
ต้นขิงสิบบาทแต่ขยายมาได้บ่หลายนะ
<laughs> โอ้มันบ่เป็นธรรมดาเด้คันเฮามาปลูกมาขยายพันธุ์มาเฮ็ดพันธุ์ เห็นบ่คือยังคนเอากันแม่นบ่ไปแต่งมาผู้เดียว
แต่ง
ออกลูกออกหลานในเต็มบ้านเต็มเมืองพุ่นเด้ แต่งตั้งแต่แม่มันมา <laughs> มาขยายเอาเฮ็ดเอา
เอามาผสมพันธุ์เนาะ
อ่า มีคนแห่งอันผู้หนึ่งแห่งไอ้ ชัยชนะบ่เพิ่นอัน เพิ่นว่าเออ พ่อใหญ่สำริดไอ้ เอาน้องกับมินตาหน่อย ดูแล้วแข็งแรงดีน่า จะโอเคอยู่นะว่าซั่นเด้ เพิ่นบอกให้เอาน้องเอาบารมิน ฮะ เพิ่นบอกให้เอาน้องเด้ ก็ยังหนุ่มมินตายังหนุ่มๆอยู่ว่าซั่นเด้
เอาไว้อยู่บ่ เจ้าไว้อยู่บ่
ฮะ
เจ้าเอาไว้อยู่บ่
มันก็ ไหว ซ้ำ ที่มันไหวแล้วอนาคตเฮาบ่ฮู้
อ้าวอันนี้แมวบ่มาเหยียบ
อ่า อันอันมันบ่ทันเกิดบ่ต้องหดมันอ่า บ่ต้องหดมันไอ้เปียกคักมันเน่าเปียกเอาพอซุ่มพอ
คันซั้นบ่ต้องรดก็ได้แล้วแหละ
เอาเอาเอาพ่อพ่อมันพ่อมันเป็นยาพอจวดเออพ่อมัน
เอ้าพอแล้ว
เออ เอาปิดซะ ทั้งผุนหดเบิดแล้วบ่
ยัง
เออผักกาด
บ่ทันแล้วเทื่อ
ผักกาดใหญ่เจ้า
น้ำผักกาดใหญ่ ไป คิดว่าอันสิมาฮดผักซอยว่าซั่นก็ เอาไปเอามา
<laughs>
มาอ่ามาเป็นอัน
มาเป็นกำลัง
อ่า
กำลังใจสิ
เนาะ
มานี่สิ
แม่นจ้ะ อืมโอ้หมักทั่วขึ้นแล้วเนาะ
โอ้ยมันปั่นมันมีชีวิตเนาะ
อ่า
เดี๋ยวมันก็ห้าวมันก็เกี่ยวขึ้นน้ำมันมอง
เออ
มองใดพอได้อาศัยมันก็
เอาให้มันขึ้นจังซี่บ่ เอาจังซี่บ่
อ่า มันเกี่ยวขึ้นเองเห็นว่าตอนนั้นมันเกี่ยวขึ้นเองมัน
ต้นนี้ขึ้น ขึ้นยาวเลยต้นนี้
มันมีความรู้สึกของมัน
แต่ว่าคือบ่ได้กินบ่แต่ว่า
ได้กิน เรื่องใดสิบ่ได้กิน
ตอนนั้นเราซื้อมันบ่แม่นเป็นอันขึ้นจังซี่เด้เนาะ
อ่านั่นบักทั่วภูมิ
มันชอบขึ้น มันบ่ขึ้นเราเฮ็ดให้มันขึ้นมันบ่
<laughs> ซื้อตึกบักทั่วภูมิเฮ็ดจังไดมันก็บ่ขึ้นซักจังไดมันก็บ่เกี่ยว
เออ เอาให้มันเกี่ยวมันก็บ่เกี่ยวเนาะ
เออ
อืมมันอ่ามันทั่วก็สิว่าโอ๊ยเจ้าก็ได้เนาะข่อยบ่ขึ้นกันมาบังคับข่อยเนาะว่าซั่น
<laughs>
<coughs> เบิ่งผักหอมอันนี้
ผัก
กุ้ยช่ายอะ
หอมแป้นผักแป้น
งาม
เดี๋ยวก็สิได้นั่นอีกละ เอามาพีดดีป่ะนี่
ยังบ่ทันได้อยากกินเทื่อดอกเพราะว่าช่วงนี้มันมีอ่า
อันผักกาด
ผักกาด
เมื่อคืนก็คั่นสมผักกาดไว้ บ่ได้ถ่ายคลิปดอกแต่ว่าคั่นไว้
แม่น
คั่นไว้จะกิน
บ่หลายดอกน้อยเดียว
คั่นซ้ำนั่นล่ะกำลังพอดีแซ่บ
อ๋อมันกินทุกต้นเด้เนาะแม่ง
เออถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง เดี๋ยวมื้อแลงนี่แหละเดี๋ยวมื้อแลงก็สิจัดการให้
ไปซื้ออันนั้นมา
ซ้ำๆมันพอได้กินหน่อยแต่ว่าช่วงมันเจ็บหน่อยเฮาก็บ่ แต่ว่าเฮาสิมาไต่มาเบิ่งมันก่อนว่ามันเป็นผัก แมงบง น่าจะเป็นแมงบงนะมิน
อืม
เบิ่งก่อนแม่มันหอยหอยคือสิบ่แม่น พวกเป็นพวกแมลงมีปีกแหมแมลงเต่าทองเป็นพวกนั้นนะ
อืม ช่วงนี้ก็ผักกาดอยู่ในตลาดก็เริ่มหลายแล้วเนาะ
หลายถือ ถ้าชาวบ้านปลูกได้ธรรมดามันก็ถือเพราะว่า มันมันงามนะ
อืม
ผู้ปลูกขายก็โอ้งาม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  ขายจังนี้ก็ขายบ่เบิดดอกว่าซั่นเด้ชาวบ้านปลูกก็บ่ซื้อตลาดบ้านนี่แฮงถูกเดิม
เป็นบ่ผักกาดใส่ปุ๋ยปลานิลทองงามงามค่ะ
ผักกาดใส่ปุ๋ยปลานิลทองนะครับผม ปุ๋ยปลานิลทอง ปุ๋ยปุ๋ยปลานิลทอง
อันผักกุ้ยช่ายกับใส่ปุ๋ยปลานิลทอง
นี่ครับ
อันนี้ก่อนอื่นก็คืออันต้นน้อยๆแปลงนี้นะ
งาม อืม
อันนี้ต้นน้อยๆเด้มันเป็นจั่งซี้เด้น้อยๆ
อ่าบาดนี้มาใส่ละเขียวแหล่ขึ้นเลี่ยนๆแม่นบ่
บัดนี้มาใส่ปุ๋ย เขียวแลแล้วก็ใบใหญ่ เห็นบ่ ต้นต้นนี้ก็ยังน้อยๆอยู่เนาะ
อืม
อันนี้ใบใหญ่เลย
มันใหญ่แล้วได้คั้นส้ม
มันขึ้นมันยาก
เออ ปาดฟังเสียงไอ้โรงเรียนใบเตยเปิดเพลงน้องสำโรงวิทยาพาสุขสันต์
อืม
ตั้งแต่สมัยอันอ่ามาเดี่ยว มาเดี่ยวเรียนอยู่มอ่านมสามมสองมสาม ได้โดนปะ
โดนก็
เสียงเพลงของตัวเองทำนะครับผมอุ้ย
สามสิบกว่าปีแล้ว
<laughs> ดูฟังแล้วภูมิใจนะครับผม ตั้งแต่ข่อยว่าในเฮ็ดห้องอัดพุ่นน่ะข่อยเอาเครื่องคอมมาตั้งอยู่หน้าห้องน้ำอัดตัวเพลงนี้
อันนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยมันก็เลยเป็นจั่งซี้ ต้นมะนาวต้นนี้ก็เป็นหมากหลายเนาะ
พัฒนา
มะนาวต้นนี้เป็นหมากหลายกว่าต้นนั้น
เดี๋ยวมันมันก็จะเป็นไลฟ์เรื่อยๆมะนาวเราถ้าถ้ากินแค่ครอบครัวสองต้นนี่ก็คิดว่าน่าจะเพียงพอเลยบ่ได้ซื้อบักนาวกิน ในอนาคตนะครับผม
เหลือ
เหลือกิน
เพราะว่าตอนนี้เฮาเฮาเฮาบ่กินอันตำบักหุ่งดู
เฮ็ดจังได๋ค่อยจะได้กินอันนี้เนาะนี่ ผักกาดหินนี่ เห็นไหมครับเนี่ย ผักกาดหิน กินกับก้อยนี่กำลังคัก
เพราะยังยังบ่แล้วน้ำก้อยจักเทื่อ
<laughs> เบิ่งทั้งพุ่น ผักกาดกระจ้อนของมินตา
บ่งาม
บ่งามจังได๋แลนเอี้ยนนั่นล่ะผักงาม ผักไม่ได้ใส่ยาเด้ครับ
อ๋ออันนี้บ่ผักกระจ้อนนะ
เออนี่ <laughs> กาดกระจ้อนเรียกเอิ้นกระจ้อน
นั่นเขาสิฮอดตรงนี้
กลับแล้วบ่
ผักชีผักอิหยังก็ออก
ออกน้อยหน่อย
น้อยน้อย
<laughs> หน่อยแต่ว่าได้กินถ้าเบิ่งเด้อแต่มันใหญ่ขึ้นมาน่ะ แต่ว่าต้นซ้ำนั้นจะฟ้าวไปอันเก็บมัน
มันบ่รก
ผักหอมป้อมนะครับนะผักหอมป้อม
อันนี้ผักชีลาวนี่อยู่ในแปลงผักหลายอยู่บ่
อืม
อันนี้ยามสิรกผักออก
นี่ครับผักไอ้ ผักบัว มันมันเป็นผักบัวแบงหอมแบง กะหลายอยู่เด้ผักหอมแบง ถ้ามันใหญ่ขึ้นมาแล้ว บ่ต้องห่วงครับอันนี้หอมแบงนี่ครับ หอมแบงคือกัน
อยู่แปลงนั่นก็มีบางต้นออกมา
ผมก็จะเอาร่วมไว้ ร่วมไว้อัน เป็นแปลงผักหอมคล้ายๆอย่างเช่นนะครับนี่เห็นมั้ยนี่อันนี้เป็นผักหอมบัวลำปาง ลำปางมันได้ ได้กินไปเรื่อยๆ ใส่ปุ๋ยพรวนดินไปเรื่อยๆ เออขึ้นในที่สูงละ อ๋อ
ว่ามันถือผักแป้นหักมาแล้ว
โอ้ยบ่หักบ่หัก
เอาเอาคืนมาอีก
หักมันก็ขึ้นได้คือเขา
เออ มันหักแล้วมันบ่งาม
<laughs> ไปทางลัดครับ <laughs> ไปทางลัด
มันหักมันหักแล้วบ่ดูบ่น่ารักเลย
ไม่น่ารักบ่
อืม
คือคนหน้าฮักมันบ่
อืม
คนหน้าฮักกับบ่น่ารักมันบ่
โอ้สะอ่อนผักกาดเนาะ อันยังสิมาลบอยู่ให้มันอันทีหน่อยนึง
ผักกูด เบื้องต้น
มาสิมาลบ
ต้นผักใบมะกรูด ซื้อมาปลูกละน่าจะได้กินแล้วล่ะต้นเนี้ย นะครับ ถ้าต้นนี้ยังบ่ได้กินเศร้าปลูก แสดงว่า บ่แม่น นี่มังนาวมีแต่หน่วยใหญ่ๆ มังนาวหลายเด้ต้นนี้พุ่น นะครับ ทางใต้พุ่น ทางเทิง เป็นเป็นหลายอยู่ อ่าเอาบ่ใส่ตำบักหุ่งใส่หยังมันก็ บ่บ่ใครได้อัน บ่ใครได้กินมันหรอก
นอกจากคนที่กินตำบักหุ่งดู
เพิ่นผักมันนะ
แต่เฮาก็บ่ค่อยกิน
สุดยอดความงาม หักใส่โปะโปะกรอบนะครับ ผักกรอบกรอบ แปลงอันนี้ผักนี่กำลังจะงาม หอมป้อมนะครับ ผักหอมป้อม กำลังกำลังกำลังดี แต่เขาก็เฮาเฮาเฮาปลูกกัน เฮาปลูกไอ้เสริมไปแล้วอันนี้เป็นผักไอ้ ผักกาดหิน ผักกาดหินนี่มันจะมีอยู่หม่องทางพุ่นน้ำนะครับ มีอยู่ไอ้หม่องหม่องนั้นมุมนั้น มินตาเรามาเอามันวันนี่มันหลายโพด อยู่นี่เก็บ เก็บออกแล้วเมื่อแน่ผมอาจจะเอาไอ้ผักหอม ผักหอมอัน ผักบัวแบงเนาะครับมาปลูกไว้ทั้งทึ่งทึ่ง ทึ่งอันนี้ ดินปลูกล้วนๆนี่นี่ครับเนี่ย ดินปลูกล้วนๆกับผสมดินอยู่แถวนี้เนี่ยล่ะเก็บขึ้นไป ครับ อันนี้มันเป็นเป็นกระถาง เฮ็ดเป็นกระถางไอ้ เหมือนกับกระถางแล้วนะครับ ความหนานี่สิบเซนนี่
อ่าเรียบร้อยแล้วบัดนี้
อันนี้บักพริก <laughs> บักพริกกับผักดีด เป็นผักเลยเด้ มึงนี่
เป็นหมากแล้ว
ปาด นี่ครับ เป็นหมากแล้วปาดเถอะงามอยู่งามอยู่ ตัวนี้หมักบูอ่า อันนี้เป็นหมักนาวไร้เมล็ดนี่ หมักนาวไร้เมล็ด
สามหน่วยบ่
นี่ หมักอ่านตันอยู่นี่เห็นไหมครับหมักนาวเขา
แค่สามหน่วย
มะนาว มีอยู่สามหน่วยว่าท่าน บนทางใต้ ทางใต้นะครับ แล้วก็ อยู่อยู่นี่นะครับ
มันกำลังเป็นหมากก็มี
เป็นหมากกำลังเป็นดอกก็มี ตัวนี้จะเป็นเห็ดห่าง จะเอาหมักแตงมาใส่นะครับ หมักแตงที่เขาปลูกแล้วจะเอามาขึ้นขึ้นขึ้นตัวนี้ มาตั้งไว้นี่แหละนะครับ มันดอกแค่ ดูดอกแค่สิครับผม ดอกแค่งามงาม
เสร็จเรียบร้อยภารกิจยามเช้า ออกจากห้องนอน <laughs>
พวกไทยกับมันลอยไทยเลย
เนาะ
ลอยไทยเลย
เสร็จแล้วภารกิจของเรา ตื่นเช้ามายังบ่ทันได้อาบน้ำยังชุด ชุดนอนอยู่
เออมันไม่ค่อยบ่เปลี่ยน
บ่ ยังความเปื้อน
มามาหดหาหดหดหด
อืม
น้ำหดในเฮ็ดเวียกแล้วก็
เฮ็ดเวียกแล้วหด จั่งค่อยมาอาบน้ำ
อาบน้ำอาบท่าภารกิจอย่างอื่นเฮ็ดกับข้าวกับปลาสู้กันกินคือเก่านะครับ
มื้อนี้สิท่าชิมฝีมือพ่อใหญ่สำริดอยู่
กับเบิ่งกุกลิดนะครับกุกลิดจะมื้อนี้จะเฮ็ดเมนูแกงปลานิล
<laughs> ใส่ผักกาดเรา
ที่มาใส่ผักกาดผักกาดหยังก็ได้ผักกาดที่ผักกาดหยังได้เหมือนกัน
อืม สิมาลกผักกาดอันนี้ไปใส่
เออ
มันเห็นมันถี่เนาะ
เอาเอายอดออกอีก
แม่น
ออกอีกออกอีกออกอีก
แม่นมันถี่
จงต้นใหญ่ๆไว้ให้มันออกดอกไว้ทำไปนึ่งใส่ปลา
เอาต้นใหญ่ๆส่ำร่างเจ้าน่ะ
โอ้ยคัก
<laughs>
<laughs> แฮงคัก
ส่ำร่างขี้โพนี่บ่
อุ้ย
โอ๊ยขี้โพนี่ก็ใหญ่แท้ใหญ่ว่า
อุ้ย
ว้าโถขี้โพ อู้บ่เคยเห็นขี้โพใหญ่ปานนี้เนาะ <laughs> อะ
เห็นขี้ปัวใหญ่เลยติดใจเลย อ้าว
สำหรับมื้อนี้เนาะก็คงไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ
เออ อ่ะ
เจอกันคลิปหน้า พ้อกันคลิปใหม่ ฝากกดติดตามช่องมินตาสาวลาว กับสำริดรักต่างวัยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนเนาะพี่น้อง
ครับ
มื้อนี้ก็อยู่กับสวนผักแล้วก็ที่แน่ๆแล้วก็ออกไปข้างนอก มื้อนี้มื้ออื่นก็เริ่มบ่มีเวลาไปไสแล้ว
<laughs> เอ่อติดลูกค้ายิงยาวๆชุดนี้ก็ค่อยจังค่อยไปใหม่เนาะ
อืม แม่น แม่น
ไปหาเบิ่งอ่า ข้างนอกเผลอๆคันมัน อาแดงบ่ทันได้เกี่ยวข้าวแล้วก็สิไปเกี่ยวข้าวใส่
น่าจะบ่ น่าจะบ่ทันแล้วล่ะ
<laughs> น่าจะบ่ทันเนาะ
แม่น เอ้ามื้อนี้
อ้าว
คลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้า
ครับสวัสดีครีับ
สบายด
<laughs> เบิ่งพี่น้องอันกล้องมันไปจูนเอาหม้องคุณมันแดด
มันแดด